ซื้อเศษเนื้อไปต้มหน่อย เนื้อสวยๆ
ไอตัวเดียวอันเดียวไม่มีอะ
มี
ไหนไหน
อยู่ที่ในรัง
เขาขายยังไง
โล230
มันยาวไหม อันหนึ่งมันฉีกได้
มันแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ก็หนักหน่อยโลกว่า2 โลกว่า
เดี๋ยวเปิดร้านก่อน
เอาไหมอ่ะไม่เอาเออเยอะแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
เอานี่เอาเบอร์ไว้เผื่อว่าอยากกินอะไรก็โทรมาสั่งก่อนนะ
ได้ ได้ได้ได้
โทรมาสั่งแล้วก็ได้ยกไว้ให้อ่ะ
แล้วค่อยมาเอานะ
สวัสดีอันนี้นี่เบอร์ถ่ายไว้ก็ได้เผื่อนามบัตรหาย
สวยๆ
350เอา
เดี๋ยวลง YouTube ไปเนี่ย
เออได้ลงเลย
เดี๋ยว
ถ่ายแม่ค้าด้วยก็ได้
ทั่วโลกเลยนะเนี่ย
ใช่ เอาเลยเอาเลย
อืม
น้องอะไรดีครับ
ไปแล้วจ้า
จ้าขอบใจมาก เอาอะไรครับ ลงได้เลย มีเครื่องแกงด้วยนะถ้าจะซื้อนะ
ค่ะกินไปต้มแซ่บกิน
เหรอ
ไม่ใช่
เอ้านี่
เอา
<laughs> จะเอาทั้งสองถุงเลยเนี่ย
เอาทั้งสองถุงเดี๋ยวมา
ไม่ ไม่เห็นกันแน่เนี่ย
ไม่พอเนาะ
โอ้
ไปแล้วครับ
กะร้องกะร้อง
อันนี้ของร้านอาหารเขาทำเนื้อแดดเดียว
อ๋อค่ะ
น่าเอาไปต้มขายเนาะ
สวยนะ
ตลาดมาเที่ยวตลาด กุ้ง สดๆเลย เที่ยวตลาดครับผม หาของกิน กุ้งสดๆเลย กุ้งสด ปลา อะไรนะตัวใหญ่ ตัวใหญ่จังเลย ปลา ปลาทั้งผักตลาดใหญ่ตลาดส่ง เดินดูของกัน มะนาวครับ ของเยอะเลยครับ ผักสวยๆรวมกันอยู่นี่หมด วันนี้สายแล้ว ถ้าเช้าคนก็จะเยอะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ